สามสิบ นาทีต่อไปนี้ True Insider Weekend จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคนดังที่มีเรื่องเด็ดประเด็นร้อนมากมาย จนคุณต้องหยุดกิจกรรมทุกอย่างและฟังครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ True Insider Weekend นะครับสำหรับวันนี้นะฮะต้องขออนุญาตเกริ่นก่อนเลยนะครับว่าคุณผู้ชมจะพลาดไม่ได้เด็ดขาดสำหรับคุณผู้ชมที่อาจจะชื่นชอบนะครับในศาสตร์ของตัวเลข ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ เลขทะเบียนรถ เลขแวดล้อมตัวทั้งหลายนะฮะซึ่งอาจจะมีผลนะครับส่งผลให้ชีวิตคุณพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือครับ
ใช่ค่ะโพเอนจีนะคะก็เปลี่ยนเบอร์มาแล้วค่ะ แล้วก็ได้ผลด้วยเหมือนกันนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากจะง้อแฟนของเงินของงานนะคะ หรือว่าอยากจะเป็นดาราดังนะคะ เรามีตัวอย่างให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ
ทำไมเลขมันจะเกิดแบบซ้ำๆเหมือนเดิม ทะเบียนรถเลขอะไรส่วนใหญ่ที่จะเกิดอุบัติเหตุง่ายที่สุดอันดับหนึ่งจะเป็นเลข
อืม
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนที่อยู่ในวงการบันเทิงจะมีความสัมพันธ์กับเลขสองกับเลขแปดติดกัน ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเรามีตัวเลขทุกอย่างเลยครับ
ดาราที่ตบเท้าเข้ามานะครับขอให้เปลี่ยนเบอร์มีมีอ้ำ
ค่ะ
ครับ
มีพี่บุ๋มปนัดดา
ครับ
มีแอนจี้
ล่าสุดดูเลิศของคุณปุ๋มปนัดดา
จะไปหาผู้ใหญ่ใส่ต่างหูเลขอะไรดี
อืม ครับ
เวลาที่จะไปง้อแฟนนะครับ
สักตีสองปลุกขึ้นมา
โอ้โห อันนั้นยิ่งยาวเลยครับ
คุณผู้ชมครับปัจจุบันนี้นะครับก็มีศาสตร์มากมายนะครับที่เราเนี่ยหันไปเรียกว่าพึ่งก็ว่าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการดูดวงดูดวงก็มีหลายแขนงนะครับมีดูดวงลายมือลายเท้าหมอดูลูกไก่ก็มีนะครับแต่ว่าวันนี้แขกรับเชิญของเรานะฮะจะเป็นหมอดูที่เรียกว่าทำนายในเรื่องของตัวเลขเบอร์โทรศัพท์แล้วก็เลขต่างๆที่อยู่ใกล้ตัวเรานะครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้คือคุณแมนการินเองสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โหเริ่มต้นมาวันนี้จั่วหัวมาคุณแอนจี้เป็นไงฮะ
คุ้นเคยค่ะ
สนใจไหมคุ้นเคยนี่แปลว่าเคยไปดูมาแล้ว
ไปมาแล้วค่ะขอเยอะ
อันแน่นี่เห็นไหมซุ่มอีกแล้วเป็นไงครับเป็นไงมีผลดีไหม
ดีเลยค่ะ มีผลดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนเลยค่ะ
ครับ
ใช่
เยี่ยมจริง
จะแต่งงานแล้วนี่
ใช่
ๆนี
ใช่ เดี๋ยวต้องให้มาดูใหม่
่ อ่านั่นเป็นเลิกเป็นเลิกแต่ง
ครับ
<laughs> ใช
งานนะครับ
่
ก่อนที่จะไปเข้าถึงเรื่องของการทำนายด้วยตัวเลขเนี่ยอยากจะเท้าความนิดนึงนะครับคุณแมนนี่เคยอยู่ในวงการบันเทิงในฐานะนักแสดงมาก่อน
ครับ ครับ ครับจริงๆแล้วนะครับ เข้าวงการมาจากการประกวด Dutchie Boy and Girl ครับผมปีนั้นได้กับกระแตสุภักษรนะครับ
ครับ อ๋อปีเดียวกัน
ก็ผมได้เป็น Popular Vote ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า
ครับ
แล้วตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของการ entrance ด้วยครับผม
อื
ก็เลยยังไม่ได้แบบเข้ามาวงการเต็มตัว
ม ครับ
นะครับ ก็ มีโอกาสสอบชิงทุนในหลวงได้ที่มหิดลแล้วก็เลือกคณิต้ศาสตร์สถิติอะครับก็เลยเป็นที่มาที่ไปของการชอบเรื่องตัวเลขนะครับ
โอ เฮ้ย มันมีคณะนี้ด้วยเหรอครับ
มีครับเป็น Math Stat เลยครับผม
โอ้
ใช่
เฮ้ยอันนี้ผมเพิ่งทราบจริงๆคือเขาสอนในเรื่องเกี่ยวกับการทำนาย
ไม่เกี่ยวครับคือเป็นเป็น
อ๋อเหรออ๋อไม่ใช่
Math Stat คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำ Stat ทุกอย่างอะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำสถิติอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
เก็บข้อมูลทั่วๆไปงานวิจัยต่างๆ แต่ว่าผมเอาไป apply ทำในเรื่องด้านนี้เอง โดยไปศึกษา
ค่ะ
อ๋อ
ต่อยอดในเรื่องของ number theory ต่อ
พบว่ามันสัมพันธ์กันจริงๆใช่ไหมครับ
ใช่ก็คือแค่ตอนแรกเนี่ยเหมือนแบบเราเรารู้สึกว่าเราเป็นเด็กเราเป็นเด็ก stat เนี่ยเราอยากจะรู้ว่า เอ้ยเราอยากเก็บข้อมูลอะไรบางอย่างที่ง่ายที่สุดตอนนั้นเนี่ยก็เหมือนกับตื่นเช้ามาก็ดูเปิดหนังสือพิมพ์ ดูข่าวโทรทัศน์ว่าวันนี้มันมีรถชนกี่คันแล้วเป็นทะเบียนอะไร
อืม
โดยการเก็บข้อมูลง่ายๆก่อน
ครับ
นะครับโดยที่เราไม่ได้ทราบว่าทะเบียนนี้เพราะอะไรวิเคราะห์ไม่เป็นหรอกแค่ดูแค่ว่าอ๋อรถทะเบียนนี้มันชนนะเก็บข้อมูลมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเราก็เริ่มสงสัยว่าเฮ้ยพอเราเก็บข้อมูลมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยทำไมเลขมันจะเกิดแบบซ้ำๆเหมือนเดิม
ครับ
ไอ้รถที่มันชนหรือรถที่มันพังเนี่ยมันเหมือนเดิมเดะเลยไม่ว่าจะเป็นตามข่าวหรือแม้แต่ไปสุสานรถเองก็ตาม
เฮ้ย
การดูดูเลขเนี่ยคือเราต้องบวกยังไงอะคะคือ
คือไม่ได้บวชเลยครับคือตอนแรกไปด้วยความแบบไม่มีความรู้เรื่องด้านนี้เลยคือไปแค่ว่าอยากจะรู้แค่ว่าทะเบียนรถเลขอะไรส่วนใหญ่ที่จะเกิดอุบัติเหตุง่าย
ค่ะ
อืม
ที่สุดหรือมีความเสี่ยงมากที่สุดสรุปไปเก็บไปข้อมูลมาเอ้ยมันแปลกที่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันเป็นเลขนี้นะอะไรอย่างนี้
พอจะพูดได้ไหมฮะว่ามันเลขอะไร
ได้ครับถ้าเกิดเป็นอันดับหนึ่งนะครับถ้าเกิดเรา
เลขอะไรใช่
ครับ
ranking มาแล้วเนี่ยอันดับหนึ่งจะเป็นเลขเจ็ดกับเลขสามอยู่ในทะเบียนรถก็จะมีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้มากที่สุด
อืม อ๋อ
รองลงมาก็เป็นหนึ่งกับสาม
อุ้ยอุ้ยมีอ่ะ
โอ้โหตายเลยไอ้
อ่า
มีหมดเลยอะค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
แปดหก
รองลงมาก็จะอาจจะเป็นเลขสามกับเลขสาม
ครับ
แล้วรองลงมาก็เป็นเลขสามกับเลขแปด
โอ้
โหนี่
นะครับประมาณนี้ครับอันนี้คือเรา ranking มาหนึ่ง
ต้องไปเปลี่ยนเบอร์
สอง สาม สี่ที่มีความเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุมากที่สุด
ครับ แล้วมันมีวิธีแก้ไหมฮะถ้าสมมุติว่าเราซวยแล้วเรามีเลขนี้แล้วทำไง
อ่าจริงๆในในมุมของผมนะผมมองว่าการที่เราเข้าใจธรรมชาติเลขว่าเลขพวกนี้มันเป็นเลขที่มีความเสี่ยงเราก็ขับรถให้ไม่ประมาทให้ปลอดภัย
ครับ อืม
พยายามแบบว่าเช็คเครื่องยนต์หรือแม้แต่เดินทางไกลก็เช็คลมยางดูอะไรให้มันรอบคอบหรือแม้แต่ความประมาทเนี่ยเราต้องมีสติตลอดในการขับรถแค่นี้ก็เป็นการช่วยได้
ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วไม่ได้หมายความว่าคนที่มีเลขหนึ่งสามที่พุทธกังวลใจนะครับจะต้องเกิดอุบัติเหตุเสมอไปไม่เกี่ยวนะครับคนที่มีเลขทะเบียนที่เขาบอกว่าดีที่สุดอ่ะก็มีโอกาสลดความได้เหมือนกันถ้าคุณประมาทเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวเลยครับแต่แค่ว่ามันเป็นเลขความเสี่ยงเล็กๆแค่นั้นเอง
ครับ อืม อืม อืม
ถ้าเป็นเลขตองล่ะคะ
อ่าฮะ
อืม
ถ้าเราเห็นทะเบียนรถ
เลขโฟร์เลขตองอะไรสวยๆอย่างนั้นนะครับ
เออเลขเลขตองใช่สี่สี่สี่สาม
มันดีไหมอ่ะ
อ่า
สามสามอะไรเงี้ย
อันนั้นอันนั้นสำหรับผมผมมองว่ามันเป็นเลขของความสวยของเลขมากกว่ามันเป็นเลขที่ดูจำง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะใช้เลขพวกนี้เนี่ยก็ต้องแยกกันก่อนว่า
ครับ
บางทีในการจะไปหยิบเลขโฟเลขตองมาเนี่ยมันต้องมีอะไรบางอย่างที่สัมพันธ์กับคนนั้นนะครับเขาเรียกว่าแวดล้อมนั้นนะครับอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ
อืม ครับ
sync กันเขาเรียกว่า synchronize ครับเหมือน sync กันนะช่วงเวลานั้นอย่างเช่นบางทีเราไปหยิบเลขเจ็ดมาแสดงว่าช่วงเวลานั้นอาจจะเป็นคนที่อาจจะเป็นคนแบบขี้วิตกคิดมากเลยไปหยิบธรรมชาติเลขเจ็ดมาไว้ใกล้ตัว
ครับ ครับ
และบางทีการหยิบไม่ได้หมายถึงแค่ทะเบียนรถที่เป็นโฟอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการก้าวขาออกจากบ้านอาจจะเป็น time เวลาที่มันเกี่ยวข้องกับเลขเจ็ดก็เข้ามามีบทบาทได้เหมือนกันหรือแม้แต่การหยิบเบอร์โทรศัพท์บางทีอาจจะไปหยิบเลขที่มันมีเจ็ดเข้ามาเกี่ยวข้องก็เป็นไปได้เหมือนกันหรือบางคนอุ้ยรู้สึกว่าชีวิตช่วงนี้แบบเข้าวัดบ่อยๆบางทีอาจจะไปหยิบเลขห้าเข้ามาใกล้
อืม
ครับ
ตัวทะเบียนรถก็มีเลขห้าเบอร์โทรศัพท์ก็มีเลขห้าก้าวขาออกจากบ้านก็มีเลขห้าบางทีเราสังเกตเลขรอบตัวแม้แต่เข้าไปเล่นฟิตเนสเองเอากุญแจล็อกเกอร์ก็ยังมีเลขห้าอย่างเงี้ยเลขพวกนี้มันจะอยู่รอบตัวไปหมดโดยที่เราไม่ได้สังเกตแค่นั้นเอง
อืม อื
ค่ะ
ครับผม
มอย่างนี้พอจะบอกความหมายได้ไหมฮะว่าตั้งแต่เลขศูนย์ถึงเลขเก้าเนี่ยอันไหนมันหมายความว่าอะไร
ได้ครับถ้าเกิดเรามาพิจารณาถึงรูปลักษณ์ของเลขเราจะต้องอธิบายก่อนว่าศาสตร์ของเราเนี่ยจะพูดถึงตัวเลขอาราบิกนะครับคือศาสตร์
ครับ ครับ
Mathology เนี่ยเป็นศาสตร์ที่พูดถึงเลขอาราบิกเลขสากลถ้าไปเขียนเลขห้านี้ที่ขั้วโลกเหนือก็เข้าใจเหมือนกับประเทศไทย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเลขศูนย์เนี่ยมันจะมีความกลมนะครับผมจะเรียกเลขนี้ว่าเลขของความมีความลับเลขของความมีโลกส่วนตัวเพราะฉะนั้นคนที่มีองค์ประกอบเลขศูนย์เยอะเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความคิดที่แปลกไม่ค่อยเหมือนคนอื่นนะครับและบางทีเนี่ยเป็นคนที่อาจจะไม่ค่อยแบบเขาเรียกว่ามีโลกส่วนตัวมากไม่ค่อยสุงสิงวุ่นวายกับใครมีความคิดความอ่านที่ค่อนข้างจะอยู่ในกรอบของตัวเองนะครับ
อืม
ค่ะ
อืม
คนพวกนี้ก็จะมีความสัมพันธ์กับธุรกิจหรืออาชีพที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยหรือคนที่ไม่ค่อยยุ่งหรือวุ่นวายกับใครมากนัก
ไม่ได้มีสังคมมากนัก
ใช่ครับผมแต่บางครั้งในการที่ใช้เลขศูนย์เนี่ยนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะบางทีการมีศูนย์เนี่ยก็จะสอดคล้องกับธรรมชาติของโรคด้วย
อืม
นะครับอย่างเช่นศูนย์ไปสัมพันธ์กับเลขหนึ่งก็จะเป็นโรคหนึ่งสัมพันธ์เลขสองก็เป็นโรคหนึ่งสัมพันธ์กับเลขสามก็เป็นอีกโรคหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้เลขศูนย์เป็นเลขที่ต้องระวังที่สุดสำหรับผม
ครับ อื
แค่นั้นเอง
ม ครับ เลขหนึ่ง
อืม
ส่วนเลขหนึ่งมันเป็นเลขเส้นตรงนะครับผมเลขหนึ่งเนี่ยมันมีความตรงไปตรงมาเพราะฉะนั้นเหมาะกับคนที่มีความเป็นผู้นำนะครับใครที่ต้องการความโดดเด่นนะครับความมั่นใจเพิ่มตัวเองให้มีความแบบโอ้โหเป็นผู้นำมากขึ้นสามารถหยิบธรรมชาติเลขหนึ่งเข้ามาสัมพันธ์กับตัวเองได้นะครับต้องคุมบริวารเยอะๆนะครับหรือแม้แต่ทหารตำรวจเองที่ต้องดูแลบริวารเป็นกองทัพอย่างเงี้ยเราก็สามารถใช้องค์ประกอบเลขหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องได้หรือคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการไฟฟ้าเองหรือแม้แต่คลื่นวิทยุเจ้าของสถานีเองเนี่ยครับก็ต้องใช้องค์ประกอบเลขหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ อืม ครับ อ
อะไรประมาณแบบนี้ครับเลขหนึ่งก็จะมีความสัมพันธ์กับคนเป็นผู้นำซะส่วนใหญ่
ืม อืม
นะครับ
ค่ะ
ส่วนเลขสองเนี่ยครับลองสังเกตดูว่าเวลาเราเขียนเลขสองอาราบิกปั๊บเนี่ย
ครับ
มันจะคล้ายกับหงส์กำลังว่ายน้ำอยู่
นะฮะ
นะครับเหมือนกับหัวคอเขาใช่ไหมแล้ว
อ๋อเออใช
ครับ
ก็เหมือนกับเป็นตัวเขาเพราะฉะนั้นเลขสองแสดงถึงความสง่างามจะมีความสัมพันธ์กับ
่
อืม
คนที่ต้องการเพิ่มความมีเสน่ห์ให้กับตัวเองน่าดึงดูดน่าหลงไหล
เฮ้ย
อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นคนที่ใส่ธรรมชาติเลขสองเข้าไปเนี่ยจะเหมาะกับคนที่ทำงานบริการงานเอาใจใส่งาน
ครับ อืม
take care คนอาจจะมีความอ่อนโยนอ่อนหวาน
เหนื่อย
อ่
อะไรอย่างเงี้
<laughs> เหนื่อย
า
ยก็ไปไปได้ก็จะมีความเหนื่อยเพราะว่าถ้าเกิดสองมาก
ก็จริงๆก็คืองานในวงการบันเทิงก็เข้าข่ายนะ
ก็สามารถใช้องค์ประกอบเลขสอง
ให้ความบันเทิง
เออ
ได้ใช่เพราะว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนที่อยู่ในวงการบันเทิงจะมีความสัมพันธ์กับเลขสองกับเลขแปดติดกันและมักจะเป็นคนหน้าตาดีลองสังเกตได้ง่ายนะครับจากบัตรประชาชนก็ได้หรือเบอร์โทรศัพท์ที่มีเลขสองกับเลขเก้าติดกันนะครับหรือแม้แต่เลขอะไรก็ตามเลขที่บ้านเลยหรือแม้แต่อะไรก็ตามที่มันเป็นเลขที่เราเห็นได้ด้วยตาเรา
ครับ อืม ครับ ครับ
จะมีสองกับเก้าติดกันเนี่ยจะเป็นคนหน้าตาใช้ได้เลยนะครับก็จะเป็นคนที่เหมาะกับวงการนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ครับ
ส่วนเลขสามเองเนี่ยถ้าเกิดคว่ำลงปั๊บเนี่ยมันจะเป็นตัว M
ครับ
นะครับผมเรียกว่าเลขนี้ว่าแมนแสดงถึงความเป็นผู้ชายเพราะฉะนั้นคนที่เป็นวิศวกรหรือทำงานที่เป็นนักกีฬาเนี่ยจำเป็นต้องใช้เลขกลุ่มนี้แต่พอเราหงายเลขสามก็จะกลายเป็น
อืม
weapon ที่แปลว่าอาวุธเพราะฉะนั้นเนี่ยเลขสามจะมีความสัมพันธ์กับเรื่องของการต่อสู้นะครับคนที่แบบว่าเป็น
อืม
อ่ะไม่ใช่ woman เหรอคะ
เป็นนักเป็นนักสู้ได้ woman คือเลขสองไปแล้วนะครับอะไรอย่าง
อ๋อ
อืม
นี้
คือบอกให้มันกลับ
<laughs> ก็เป็นไปได้เหมือนกัน
กลับอีกด้านหนึ่ง
ใช่ครับก็เลขตัวตัว W ตัวนี้นะครับมันก็จะอาจจะบอกถึงการเกี่ยวข้องกับเรื่องของ อาชีพทุกอาชีพที่มีอาวุธเป็นของตัวเองเช่นช่างทำผมก็ได้
จะเป็นคนรุนแรงหรือเปล่าคะ
อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์ในเรื่องของความเขาเรียกว่าทำให้เป็นคนที่มีความกล้ามากขึ้นนะครับหรือเลข
อารมณ์แรง ค่ะ
อืม
สามจะเป็นตัวเพิ่มความอดทนและเลขสามเนี่ยนะครับผมอ่ะ
ครับ
เป็นบอกบอกบอกสื่อบ่อยมากเพราะว่าเลขสามเนี่ยสามารถเอาไปเพิ่มเรื่องสมรรถภาพทางเพศผู้ชายได้ด้วย
โอ้โฮ
นะครับเพราะฉะนั้นคนที่ต้องการเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับสมรรถภาพนะครับหรือเรื่องบางทีแบบคบกับแฟนแล้วแฟนไม่ค่อยแบบ
ครับ
ไม่ค่อยรัก
ไม่ทำการบ้านเลยอะไรอย่างนี้สมมุติ
ครับ
อ๋อ
เราก็สามารถให้ผู้ชายใช้ธรรมชาติเลขสามได้เหมือนกันเพราะว่าเลขพวกนี้มันจะ
ค่ะ
ในเบอร์โทรศัพท์
เป็นเลขกระตุ้นใช่ครับผมหรือเลของค์ห้อมล้อมรอบตัวเรา
อืม ผมจะไปกว้านมาซื้อให้หมดนะครับ
อย่างนี้
ถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจแล้วก็เอส
ผมว่าเดี๋ยว
เอ็ม เอส มาได้ที่ <laughs> ผม
<laughs> พอรายการจบปุ๊บเนี่ย
บริการผู้บริการทางนี้ใช่ไหม
ขายฮะ <laughs> อ่
เลขสามราคาจะ
คะ
า
พุ่งเลยทันทีนะครับ
ครับผมแล้วเลขสี่ต่อไป
ครับผม เลขสี่นะครับเราสังเกตการเขียนเลขสี่อาราบิกเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายกับใบของเรือสำเภา นะครับมันจะเป็นของใบของเรือเพราะฉะนั้นเลข
อ๋อ
ครับ
สี่สมัยก่อนเนี่ยเราจะใช้เรือสำเภาในการเดินทางไปทำธุรกิจหรือทำการค้ากับประเทศคู่ค้าทางเรือ
ครับ
นะครับทางทะเลเพราะฉะนั้นเนี่ยเลขสี่จะมีความสัมพันธ์กับพื้นทะเลด้วยรวมถึงเกี่ยวกับ
อืม
เดินทางเนี้ย
ธุรกิจที่การเดินทางด้วยนะครับแล้วก็ การดิวเอกสารการเงินต่างๆคนทำงานธนาคารเองเนี่ยก็จำเป็นต้องใช้เลขสี่การเงินเนี่ยหรือแม้แต่นักพูดนะครับสมมุติว่าคุณเป็นนักร้องนะครับเราก็สามารถใช้องค์ประกอบเลขสี่เข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตได้อาจจะเป็นเลขรอบตัวเราทะเบียนบ้านหรือบ้านเลขที่หรือแม้แต่บัตรประชาชนหรือแม้แต่เบอร์โทรศัพท์ก็อาจจะเป็นองค์ประกอบของเลขสี่
อืม ครับ อื
ครับผมเพราะฉะนั้นเลขสี่จะเกี่ยวข้องกับคนที่นักพูดหรือเอกสารสำคัญทั้งหลาย
ม ครับ
นะครับประมาณนั้น
ค่ะ
ครับ เลขห้าต่อไป
ส่วนเลขห้านะครับถ้าเกิดพูดถึงตัวเลขจำนวนนับนะครับเราจะมองว่าเลขห้าเป็นเลขที่อยู่ตรงกลางนะครับหนึ่ง
ครับ
สอง สาม สี่แล้วก็ห้า
ครับ
หก เจ็ด แปด เก้าอยู่ข้างละสี่เพราะฉะนั้นเลขห้าจะอยู่ตรงกลางเพราะฉะนั้นเปรียบเสมือนความยุติธรรมและความเป็นตรงกลางที่สุดเพราะฉะนั้นคนที่ใช้ธรรมชาติเลขห้าจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเลขกลุ่มอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องการเพิ่มความคิดต้องการเพิ่มความสุขุมต้องการเพิ่มความให้ชีวิตเรามีระบบระเบียบมากขึ้นต้องการให้ผู้ใหญ่เอ็นดูช่วยเหลือเราใช้ธรรมชาติเลขห้าเข้ามาช่วย
อ
โอ
นะครับประ
ื
้
มาณแบบนี้
ม
นะครับประมาณ
อื
ต้องไปหาเลข
นั้น
ม
ห้าละ
เอาเพิ่มเยอะๆ
เลขหก
ใส่เสื้อใส่เสื้อเลยค่ะ
ใช่ไหม อ่าอะไรอย่างเงี้ย
ต่อไปต่อไปต่อไปมา
ค่ะ
ครับเลขหกนะครับเลขหกเนี่ยเวลาเราเขียนปั๊บเนี่ยมันจะมีลักษณะของหัวและมีหางผมจะเรียกนี้ว่าเลขสเปิร์ม
จนถึงเลขหกครับ ฟืบ มีดารามาให้เปลี่ยนเบอร์เยอะไหมครับคนในวงการบันเทิงบ้านเรา
บางคนก็มาในเรื่องของงาน
ครับ
บางคนก็มาในเรื่องของเอ่อความรักต้องการความรักแบบด่วนมาก
ครับ
ก็ต้องเอาตัวเลขที่มันเหมาะกับเขาณตอนนั้นไปใช้ไม่เกินหกเดือนเนี่ยมีความรักเข้ามาแน่นอน